คำสั่งให้ท่านทักษิณนะครับจัดหนักครับ นะล้างบาง นะครับให้สิ้นซากครับ ชิดชอบครับ เห็นไหมครับบอลก็โผล่แล้วที่ นะครับนะบอลก็โผล่แล้วถึงมันไม่ยอมครับ ยึดมหาดไทยมันไม่ยอม มันไม่ยอมนะครับท่านทักษิณประกาศว่าจะยึดมหาดไทยครับ เพราะว่ามหาดไทยไม่ได้ใช้อะไรเลยครับที่ผ่านมามีแต่ปกป้อง นะครับยาบ้าปกป้องนะครับบ่อนเทาๆทั้งหลายครับ เห็นหรือยังการเมืองมันก็เอาเปรียบครับ เอาเปรียบคู่แข่งทางการเมือง มีองค์กรอิสระเป็นของตัวเองมีกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นของตัวเองครับพี่น้องยอมรับอย่างนี้ รัฐธรรมนูญปี 60 เป็นของมันนะมันเห็นไหมครับการแก้ไขเรื่องบทบาทในสภาเป็นไงครับระหว่างภูมิใจไทยทั้งที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาล ขัดขวางพรบกลาโหมครับเพราะว่านะครับ รัฐบาล เพื่อไทยเขาต้องการแก้ครับพรบกลาโหม กลาโหมนี่ครับนะ แม่ทัพนายกองครับ เขาจะนะครับ นะ เวลา นะครับเวลาที่จะแต่งตั้งโยกย้าย เขาจะมีสภาของเขา นะเพื่อ สรรหานะครับ สรรหาแม่ทัพ นะครับฝ่ายการเมืองเรามีมือเดียวครับมีท่านภูมิธรรมขนาดนั้น ไปยกมือที่ไรก็แพ้ มันไม่มีใครครับที่จะนะครับ นะยกมือ ไม่มีแม่ทัพในกองคนไหนจะโง่จะควายยกมือย้ายตัวเอง นะ ต้องการให้นะครับนายกรัฐมนตรีที่ไปจาก ประชาชนเนี่ยครับ ย้ายแม่ทัพนายกองได้ นะย้ายแม่ทัพนายกองได้ มันจะเป็นการป้องกันนะครับการทำรัฐประหาร แต่อนุทินไม่ยอมครับอ๋อนะครับถ้าพรรคการเมืองได้พรรคการเมืองไม่ดีไม่โกงครับนะก็ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็น นะมันแก้ไม่ได้ครับมันช่วยไม่ได้นะครับแก้พรบกเห็นหรือยังครับนี่คือมุมมองของมันนะครับ นะเห็นหรือยังมันค้าน มันขวางทุกเรื่องครับอย่างพรบประชามติมันก็ขวางครับ นะไม่เอา นะครับนะขนาดรับหลักการแล้วเนี่ยมันยังนะครับยังไปกลับลำอีกครับพรบนะครับพรบ นะครับนะประชามติมันรับหลักการแล้วนะครับ วาระหนึ่งรับไปแล้ว แต่ชั้นกรรมาธิการนะครับ ของวุฒิสภามัน นะครับมันกลับลำเลยไม่เอา ตกครับเห็นหรือยัง สามนะครับที่เห็นชัดเจนพรบครับ นะพรบ เกี่ยวกับนะครับ นะ Entertainment Complex นะครับ Entertainment Complex นะครับ ศูนย์บันเทิงครบวงจรมันก็ขวางเห็นไหมครับ ไอ้ชัยชนกมันบอกว่านะครับมันว่ายังไง แม่ชื่อกรุณาครับ พ่อชื่อเนวิน <laughs> นะครับ จะไม่มีวันที่จะนะครับยอมรับพรบนิรโทษดูสิครับ มันเป็นพรรคร่วมรัฐบาล สันดานมันออกเลยครับเหมือนพ่อมันเลย เป็นพรรคร่วมรัฐบาลครับ และเป็นเลขาธิการพรรค ถ้าเป็นสสนะครับลูกกระจอกเนี่ยใครจะไปว่ามันเป็นเลขาธิการพรรคครับ เห็นหรือยังครับจะไม่มีวันยอมรับมันเหมือนกับมันแก้ผ้ารถจอดมา เฮ้ยพ่อกูทำอยู่นะเว้ย <laughs> พ่อกูทำอยู่ นะครับนะคาสิโนพ่อกูเฮ็ดอยู่เด้อ มึงจะมาตั้งแข่งพ่อกูได้ยังไง ถ้ามันพูดได้เนี่ยครับมันจะพูดอย่างนี้นะเห็นหรือยังครับพี่น้อง นะนี่คือระบอบชิดชอบครับ คาสิโนครับ นะ พ่อมันเฮ็ดอยู่มันบอกว่าอย่างนี้ครับ พี่น้องสงสัยไหมว่าเนวินไม่เล่นการเมือง เพราะอะไรครับ <laughs> มันฟอกเงินไม่ได้ ฟอกเงินไม่ได้ นะครับเงินเทาๆเข้ามาหาไม่ได้ ต้องไม่เล่น นะครับนะต้องเป็นคนอยู่หลังฉาก ถ่ายทำเหมือนกับสวหัวครับมันก็เป็นผู้อยู่หลังฉาก ไปโผล่ตรงนั้นโผล่ตรงนี้นะครับในการติวครับเรื่องลงคะแนนยังไงครับ แจกเงินจ่ายเงินยังไงครับ เห็นหรือยังครับมันอยู่หลังฉาก ถ้าอยู่หน้าฉากก็เสียหมาดิครับนะไม่ได้ตรวจสอบบัญชีนักการเมืองตรวจสอบบัญชีครับ นะเห็นภาพไหมพี่น้องมันไม่เล่นการเมืองครับ แล้วก็นะครับสนามกีฬามันก็โตวันโตคืนเงินมาจากไหนพี่น้องไม่สงสัยเลยครับ การทำบอลครับมีแต่เจ๊งครับแบบเจ้าครับไม่มีรวยครับ แต่นี้ซื้อนักเตะมาโอ้โหครับนะ <laughs> เห็นภาพหรือยังครับนี่คือระบอบที่ชอบครับ นะทักษิณจัดหนักให้สิ้นซากครับสวหัวเขากระโดงครับ นะเขากระโดง เจ๊แมวก็จัดหนักนะครับไตร้องดีตายแล้วครับนะต้องวางใจครับเจอุสุมาลตีนี่ต้องวางใจครับไม่ธรรมดา ไม่มีใครอยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลังครับ นะ <laughs> พอตัวท่านบอกว่าพอตัวนะครับ นะสมัยเล่นการเมืองมาหลายสมัยแล้วครับเอาความรู้ความสามารถมาช่วยเหลือประเทศชาติปราบปรามนะครับคนโกง ปราบปรามนะครับนักการเมืองโกงขี้ช่อตอแหลครับ นะขายชาติครับนี่คือขายชาติก็จริงครับ มันถึงสติแตกครับไม่เอาคาสิโนไม่เอา นะครับนะเป็นการมอมเมาประชาชนนะครับไม่มีวันเอามันจะเอาได้ไงพ่อมันทำไง พ่อมันทำคาสิโนเองครับ และดูดเงินพวกนั้นครับ เทาๆพวกนั้นครับ เมื่อวานสิครับ กระสุนดินดำเวลาเลือกตั้งครับ ทุกระดับครับ นะ มีจิ้งจกผมบอกนะที่ศรีสะเกษเนี่ยหนักเลยครับคุณแดง <laughs> นายกอบจนี่จ่ายหนักครับจัดหนักครับ นะแล้วมันจะไม่ได้ยังไงพรรคอื่นเขาจะกล้าเลยครับ อย่างพรรคเพื่อไทยจะกล้าทำอย่างนั้นเลยครับ นะศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ใช่เป็นของส่วนตัวครับ องค์กรเหรอไม่ใช่ของบักแหวงก็นั่งอยู่ครับเห็นไหมบักแหวงครับ นะดูสิครับคดี บักแหวงนั่งครับอยู่ครับคดีศักดิ์สยามที่ชอบครับซุกหุ้นครับ ไปดูครับ โอ้โหมันเอาทุกอย่างเลยครับ ระบอบชิดชอบครับ เขากระดงก็เอาซุกหุ้นก็เอาครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นไงครับ นะไปประมูลตั้งบริษัทนะครับตั้งบริษัทตัวเองครับท่านผู้ชม2บริษัทชัยบุรีโปรดักชั่นนะครับบริษัทศิลาชัยครับ2บริษัทนี้ นะครับตั้งประมูลงานนะครับประมูลงานคมนาคม <laughs> อย่างนั้นเรียกว่าหัวประมูลไหมครับท่านผู้ชมหัวประมูลไงบริษัทอื่นเนี่ยถีบออกไปอย่าไปยุ่ง2บริษัทนี้เท่านั้นครับพันกว่าล้านครับ เกือบ 2,000 ล้านครับประมูลงานคมนาคมที่ตัวเองนั่งทับนะครับเป็น คมนาคมอยู่ เห็นหรือยัง นะครับ ในกฎหมายรัฐธรรมนูญเขาห้าม แม้แต่กฎหมายปปช.ก็ห้ามครับ ว่านะครับมาตรา100ครับ ห้ามผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองห้ามรัฐมนตรีพูดง่ายๆเป็นคู่สัญญาสัมปทานกับโครงการของรัฐครับ <laughs> ต้องไปถามชัยวัฒน์นะครับเกษมสุดนะครับ นอมินีครับ นะต้องไปถามตรงนั้น จะได้รู้ว่าเป็นบริษัทของผู้ใดครับ2บริษัทนี้ครับ เห็นไหมครับรถไฟฟ้าครับเป็นไงรถไฟฟ้า ที่มันโกรธมากเพราะอะไรครับรถไฟฟ้า นะครับนะ รัฐบาลนี้ไปลดราคาครับ20 บาทตลอดสาย พวกมันขาดทุนกำไรไง เห็นเลยครับเงินมาจากนั้นนะครับที่มาให้ไอ้พวก ม็อบขี้หมาครับวันที่28ครับ เสียรายได้ครับ เห็นหรือยังครับ ในเมื่อนะครับมันขัดกับมาตรา100ครับ นะห้ามไง ห้ามก็คือขัดขัดไม่ขัดไปดูสิครับ นะ แล้วก็นะครับ นะ ซุกหุ้นซุกยังไงครับ โอนหุ้นให้กับนอมินีคือชัยวัฒน์ เกษมสุดครับ119 ล้าน โอนหุ้นให้ชัยวัฒน์ ชัยวัฒน์เนี่ยเป็นนอมินีครับไม่ได้ซื้อขายหุ้นกันจริงครับ นะเป็นโอนหุ้นลมนะ โอนหุ้นนะครับรับเงินมาจากนะครับนะ มาจากโครงการนะครับสร้างถนนสร้างสะพานครับ นะแล้วก็นะครับมาโอนให้ชัยวัฒน์ครับ119 ล้าน ชัยวัฒน์โอนไปไหนครับ โอนเข้าบริษัทนะครับ โอนเข้าบริษัท นะครับเจริญบุรีโปรดักชั่น นะแล้วก็บริษัท นะครับศิลาชัย2บริษัทนี้ครับ แล้วบริษัทนี้นะครับโอนไปไหนครับท่านผู้ชม <laughs> โอนเข้าพรรคภูมิใจไทยเห็นได้ยังครับ